สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 ค่ะ มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นตอนแรกของปี 2021 ยังคงอยู่กับเราค่ะ ทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ค่ะดำเนินรายการโดยดิฉันก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้นะคะ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ TIPMSE นะคะ หรือสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นองค์กรเอกชนนะคะ ที่สนับสนุนให้เกิดสังคมรีไซเคิลอย่างยั่งยืน โดยการสร้างสังคมการบริโภคอย่างยั่งยืน ด้วยแนวทาง Closed Loop Packaging หรือว่า CLP นะคะ ซึ่งแนวทางนี้เนี่ยเป็นแนวทางการจัดการบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะคะ กลับไปเป็นวัตถุดิบ สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy ที่ทั่วโลกเนี่ยนำมาใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรให้เกิดความยั่งยืนค่ะ หลายท่านนะคะคงเคยได้ยินคำว่าหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy มาบ้าง แต่บางท่านเนี่ยอาจยังมีความสงสัยว่าเพราะเหตุใดหลักการนี้จึงถูกหยิบยกมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการทุกด้าน โดยเฉพาะการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยหลักการนี้นะคะแตกต่างจากเดิมก็คือ linear economy หรือเศรษฐกิจเส้นตรงที่ผู้ผลิตเนี่ยจะทำการผลิตสินค้า จากนั้นจึงส่งต่อไปจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค จากนั้นหลังการบริโภคจะมีการส่งต่อไปยังผู้รวบรวมเพื่อนำไปกำจัด ดังนั้นในอดีตเนี่ยทรัพยากรที่ถูกนำมาใช้จะเปลี่ยนรูปไปตามต้องการ แล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นของเสียที่นำไปฝังกลบหรือว่าเผา เมื่อเกิดการผลิตขึ้นใหม่ ก็จะต้องนำทรัพยากรออกมาใช้ใหม่ ซึ่งแนวทางนี้นะคะจะทำให้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยถูกใช้งานไปเรื่อยๆ เพราะความต้องการของมนุษย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายก็จะก่อให้เกิดเป็นภาระต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง แต่ในหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า circular economy นะคะ ทรัพยากรเนี่ยจะถูกหมุนเวียนหลังการใช้งาน ให้กลับมาเป็นทรัพยากรใหม่ หมุนเวียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืน ดังนั้นนะคะ ทั่วโลกจึงมุ่งเป้านำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ เพราะนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ผู้ประกอบการภาคเอกชนยังมองเห็นถึงความยั่งยืนของแหล่งวัตถุดิบ และความสามารถในการลดการนำเข้าจากต่างประเทศ การลดค่าขนส่งจากการขนส่งวัตถุดิบมาจากพื้นที่ที่ห่างไกล และลดต้นทุนด้านพลังงาน โดยในเรื่องของการจัดการบรรจุภัณฑ์เนี่ยหากมีการบริหารจัดการตามหลักการ Circular Economy ก็จะได้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านตามมาค่ะ และวันนี้นะคะก้อยและ TIPMSE Talk เนี่ยคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องการนำหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy มาใช้ในการบริหารจัดการบรรจุภัณฑ์ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเราก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ